一起的，还没有见过如此摆
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
这一幅画啊！
มี พระราชา
陛下，您真是慧眼，
กับ พระรา
这不仅是一道菜，
ชินี
更是一幅画。它的意思叫做“ 明月千里
ซึ่ง ตายไปแล้ว แล้วก็นาน พระราชา
寄相思”。
จนเรียก
意思是说，
เด็กเลี้ยงแกะมาเลี้ยงข้าเอ่ย
相隔千里的恋人，虽然距离非常的遥远，但是可以一同看到
ไว้ให้ นิทานอีสป
一轮明月。
จะมีอะไรที่สุดเลยจะมี
陛下，
หมาป่า
这相思子
ที่ออกกลางป่า
还有黄瓜，可以补中益气，
เดินอยู่ รอบๆ
可以帮助娘娘
แม่อยู่ตรง
调顿身体。
กลางป่า
那这个菜果然不错，
และเสนอ
啊，还有
ก็มี
这样的功效，嗯，不错，不错，哈哈。
สิงโตอีกตัวหนึ่ง
重要的是这相思子，
ที่กำลังนอนอยู่
这是寄托相思的物件。
ตรงกลางป่า
吃下了这相思子，
ต้นไม
可以让自己的恋人感觉到爱。
้ มันนอนอยู่ในร่ม เจ้าชายเห็น
陛下和娘娘不妨试一下。
ก็ รีดผ้า สิงโตมันก็กัด